เมื่อเสียงระฆังวัดดังขึ้น ทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นศาลาก็เริ่มตื่นขึ้นมา และชายสูงวัยคนหนึ่ง เกือบถูกกลืนหายไปต่อหน้าต่อตา แต่ความน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็น แต่คือเหตุผล ว่าทำไมสามพิธีและสามมื้ออาหารจึงไม่ควรเข้าใกล้ในยามสูงวัย และความลับนั้น พร้อมจะเปิดเผยในคืนนี้ เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ลมเย็นจากหน้าต่างก็กลายเป็นลมหายใจที่แฝงความหวั่นไหว ชายสูงวัยชื่อมนตรี เดินช้าๆไปตามระเบียงไม้เก่าในบ้านเรือนไทยตั้งแต่รุ่นพ่อ แสงเช้าส่องลอดช่องลม กลิ่นไม้ชื้นลอยขึ้นแต่ปลายจมูก ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างประหลาด วันนั้นมีงานพิธีสามแห่ง ซึ่งผู้เฒ่าในหมู่บ้านต่างเตือนกันว่าไม่ควรไป แต่มนตรีกลับรู้สึกถูกดึงดูด เหมือนแรงบางอย่างเชื้อเชิญเขาออกจากบ้าน เขาก้าวเท้าแรกลงบันได เสียงไม้ดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นมาตามสันหลัง ระหว่างทาง เขาเห็นหมอกบางๆคลุมทุ่งหญ้า กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมื่อคืนค่อยๆซึมเข้ามาในลมหายใจ ทำให้ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้น เหมือนเสียงเรียกที่เคยได้ยินในวัยเด็ก มนตรีเดินไปถึงลานวัด เสียงสวดแผ่วเบาดังก้องจากศาลา แต่ยิ่งเขาเดินเข้าใกล้ เสียงนั้นกลับสั่นพร่า เหมือนมีผู้คนหลายร้อยคนสวดประสานกัน ทั้งที่ศาลาว่างเปล่า สายตาของเขาสำรวจไปรอบลาน ธงสีเหลืองปลิวไหวช้าๆ เหมือนมีมือมองไม่เห็นดึงมันขึ้นลง ลมที่พัดมาก่อนหน้านี้กลับหยุดนิ่ง อากาศหนาวขึ้นจนเขาต้องกอดแขนตัวเองแน่นขึ้น เขาก้าวเข้าไปด้านในศาลา พื้นเย็นจนรู้สึกได้ผ่านรองเท้าบางๆ กลิ่นหอมกำยานลอยแตะจมูก แต่ในความหอมนั้นมีบางอย่างแปลก เหมือนกลิ่นอาหารสามมื้อที่ผู้เฒ่าบอกว่าไม่ควรกินในยามสูงวัย ทั้งคาว ทั้งเปรี้ยว ทั้งขม มนตรีเริ่มเวียนหัวเล็กน้อย เสียงสวดที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเริ่มดังชัดขึ้น ก้องอยู่ในหูจนแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงจริงหรือเสียงในหัวใจเขาเอง เงาบางอย่างขยับอยู่มุมศาลา ชา เนอเหมือนกำลังรอให้เขาหันไปมอง เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจอุ่นๆแตะต้นคอ กลิ่นกำยานที่เคยอ่อนโยนกลับเริ่มแหลมคมจนแสบจมูก เขาหันกลับไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นถี่จนรู้สึกถึงเสียงของมันในหูตัวเอง แต่ทันทีที่สายตาสบเข้ากับบางสิ่ง แต่ทันทีที่สายตาสบเข้ากับบางสิ่ง ลมหายใจของมนตรีก็สะดุด เหมือนอากาศทั้งศาลาถูกดูดออกไปในพริบตา ตรงหน้าของเขา มีร่างหนึ่งยืนอยู่เงียบงัน รูปร่างคล้ายคน แต่สูงกว่า ผอมกว่า และมืดกว่าความมืดรอบตัว แสงจากเทียนสามเล่มในศาลาส่องให้เห็นผิวที่ซีดจนเกือบโปร่งแสง เหมือนหนังที่ถูกแช่น้ำจนยุ่ย เส้นเลือดสีน้ำเงินคลืบไปทั่วทั้งลำตัว มนตรีถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ส้นรองเท้าก็สะกิดกับพื้นไม้ เสียงดังแผ่วๆก้องขึ้นในความเงียบที่หนักอึ้ง เหมือนเสียงนั้นชวนให้บางสิ่งขยับเข้ามาใกล้ขึ้น เงาร่างนั้นเอียงศีรษะช้าๆ เหมือนกำลังพิจารณาเขา กลิ่นคาวเปรี้ยวขมจากอากาศรอบตัวลอยแรงขึ้น กลิ่นเดียวกับอาหารต้องห้ามสามอย่าง ที่ผู้เฒ่าเตือนว่าคนแก่ไม่ควรกิน เพราะทำให้ร่างกายอ่อน ทำให้จิตใจเปิดช่อง ทำให้บางสิ่งเข้ามาได้ง่ายขึ้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูของเขา ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นแตกพร่า แผ่วเบา แต่ชัดเจนจนกระตุกสันหลังของเขาให้ตึงแข็ง มาที่นี่ทำไม มนตรีกลืนน้ำลาย ลำคอตีบแน่น แสงเทียนสั่นไหวทั้งที่ไม่มีลม ทุกอย่างรอบตัวเหมือนค่อยๆไหลเข้าหาเงาร่างนั้น เหมือนศาลาทั้งหลังเริ่มหายใจตามมัน เขาพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่ขาไม่ขยับ เหมือนมีมือมองไม่เห็นจับไว้ แสงเทียนเล่มหนึ่งดับลง ทันทีที่เปลวไฟหายไป ความมืดเคลื่อนตัวเข้ามาเร็วขึ้น เย็นขึ้น หนักขึ้น ลึกขึ้น ร่างสีซีดค่อยๆก้าวเข้ามา เสียงฝ่าเท้ากระทบพื้นเบามาก แต่กลับดังชัดเจนในหัวของมนตรี เหมือนเสียงนั้นเกิดขึ้นในกระดูกของเขาเอง ทุกครั้งที่มันก้าว กลิ่นเหม็นคาวยิ่งแรงขึ้น ภาพอาหารต้องห้ามสามมื้อแล่นวาบเข้ามาในหัว จานหนึ่งมีสีซีดของเนื้อที่ดูเหมือนยังดิ้นอยู่ อีกจานเต็มไปด้วยน้ำขุ่นข้นที่มีกลิ่นเหมือนเลือดผสมดิน อีกจานหนึ่งมืดทึบจนเหมือนก้อนเงาสนิทที่เคลื่อนไหวได้เอง หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บอก เสียงสวดที่ก้องมาตลอดหยุดลงแบบฉับพลัน ความเงียบพุ่งเข้าปิดหู จนเหมือนโลกไม่มีเสียงเหลืออยู่แม้แต่เสียงหายใจของตัวเอง ร่างนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ใกล้จนเขามองเห็นดวงตา ดวงตาที่ไม่ใช่ตาคน ไม่มีแวว ไม่มีแสง เป็นเพียงหลุมลึกสีดำที่ดูดทุกอย่างรอบตัว มนตรีรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไป อุณหภูมิรอบตัวตกฮวบ ลมหายใจกลายเป็นไอสีขาว ปลายนิ้วชา หน้าเริ่มชา หัวใจเต้นเร็วขึ้นจนเหมือนจะขาดเป็นสองส่วน ริมฝีปากของร่างนั้นขยับ ชา เนอเหมือนตั้งใจจะให้เขาได้ยินทุกคำ แล้วเสียงนั้นก็ออกมาจากความว่างเปล่า แล้วเสียงนั้นก็ออกมาจากความว่างเปล่า เสียงต่ำ แห้ง เหมือนกระดูกเสียดสีกันในที่มืด เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับสามพิธีนั้นบ้าง คำถามเหมือนก้อนหินหนักอึ้ง ตกลงกลางอกของมนตรี ทำให้เขาสะดุ้งจนขาเกือบทรุด เขาอ้าปากจะตอบ แต่ลมหายใจกลับติดค้างในลำคอ เหมือนมีมือบีบเอาไว้ เสียงที่ออกมามีเพียงลมหอบสั้นๆ แผ่วและสั่น ร่างสีซีดโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นเย็นเฉียบและคาวเค็มพุ่งเข้าปะทะ เหมือนกลิ่นจากบ่อน้ำที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ทำให้ท้องของมนตรีบิดเกร็ง เหมือนมีบางอย่างกำลังไหลย้อนขึ้นมา พื้นศาลาเริ่มส่งเสียงดัง เหมือนไม้เก่าแต่ละแผ่นกำลังบิดตัว เสียงนั้นดังจากใต้เท้าของเขา ดังขึ้น หนักขึ้น สั่นไหวจนขาเขาแทบยืนไม่อยู่ เงารอบศาลายืดยาว บิดเบี้ยว เหมือนพยายามเอื้อมมาจับเขา เหมือนทุกเงามีชีวิตของมันเอง มนตรีกลืนน้ำลายยากเย็น ปลายลิ้นรับรสขมจนชา รสเดียวกับอาหารต้องห้ามจานสุดท้าย รสที่ผู้เฒ่าเตือนว่าเปิดประตูให้วิญญาณรู้เส้นทางเข้าสู่จิต ดวงตาของร่างนั้นขยับ เหมือนกำลังมองลึกเข้าไปในหัวใจของเขา ลมหายใจของมนตรีหอบถี่ หน้าอกขยายสุดแต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีอากาศเข้ามาเลย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนดังอยู่ในกระดูกสันหลัง ไล่จากต้นคอลงมาถึงเอว เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเจ้ามาที่นี่เพราะอะไร หัวของมนตรีหมุนวูบ ความทรงจำบางส่วนแล่นกลับมาเป็นภาพสั้นๆ ภาพงานศพในอดีต ภาพงานผูกข้อมือที่จบอย่างผิดปกติ ภาพงานเลี้ยงเช้ามืดที่ผู้คนหายไปทีละคน ภาพสามพิธีที่ผู้เฒ่าบอกไม่ควรไป เพราะมันไม่ใช่งานของคนเป็น ร่างสีซีดขยับอีกครั้ง เสียงเท้าของมันลากไปบนพื้นไม้ ช้า เนิบแต่ก้องลึกจนเสียวซ่านไปทั้งกาย เจ้ามาเพราะถูกเรียกกลับ คำว่ากลับทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เหมือนเสียงหัวใจดังไปทั่วศาลา ดังจนรู้สึกเหมือนพื้นกำลังสั่นตามจังหวะนั้น มนตรีพยายามถอยอีกครั้ง แต่ร่างของเขาเหมือนถูกตรึงเอาไว้ ต้นคอชา ไหล่หนัก หลังเหมือนมีเงาหลายเงาเกาะอยู่ แสงเทียนเล่มที่สองดับลง ความมืดพุ่งเข้าปิดหูตาเขา จนเหลือเพียงกลิ่นคาวแสบจมูก และเสียงหัวใจของตัวเองที่แตกพร่า ร่างตรงหน้าก้มลง จนใบหน้าแทบจะชิดกับหน้าของเขา ลมหายใจเย็นเฉียบของมันพ่นใส่แก้มเขา เย็นจนเหมือนน้ำแข็งเสียดกับผิว ริมฝีปากแตกแห้งของมันขยับอีกครั้ง เอ่ยคำที่ทำให้ต้นคอเขาลุกชัน ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในพิธีที่สาม วูบหนึ่ง พื้นศาลาที่อยู่ใต้เท้าของเขา เริ่มเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่น พื้นศาลาที่อยู่ใต้เท้าของเขา เริ่มเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่น ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่ดิน แต่เป็นผิวที่นุ่ม เย็น และสั่นไหว เหมือนมีชีวิตอยู่ใต้ฝ่าเท้า มนตรีชะงัก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บซี่โครง เขารู้สึกเหมือนกำลังก้าวยืนอยู่บนร่างของบางสิ่ง บางสิ่งที่กำลังขยับ เหมือนกำลังจะตื่น เสียงหายใจทุ้มต่ำดังขึ้นจากใต้พื้น ลึก ช้า และหนักจนทำให้พื้นศาลาเคลื่อนตาม เหมือนพื้นกำลังหายใจร่วมกับร่างสีซีดตรงหน้าเขา แสงเทียนเล่มสุดท้ายสั่นไหวแรง เหมือนพยายามดิ้นรน แต่กลับค่อยๆหดเล็กลง แทบจะดับ เหลือเพียงแสงจางๆ ที่ส่องให้เห็นเงาใหญ่บางอย่างใต้พื้น ริมฝีปากของร่างซีดนั้นยกขึ้น เป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ เป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว แคบ ลึก เหมือนผิวหนังตึงจนแทบขาด มันเกื้อมมือออกมา นิ้วยาวเรียว ซีดจนเกือบโปร่งแสง ปลายเล็บมีสีคล้ำเหมือนเหล็กขึ้นสนิม มันแตะลงบนหน้าอกของมนตรีเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนแทงทะลุผิว เหมือนน้ำแข็งแหลมคมกดลึกเข้าไปถึงกระดูก ทันทีที่มันแตะ ภาพความทรงจำของมนตรีก็แล่นผ่านในหัว ภาพพิธีแรกที่เขาเคยไปตอนหนุ่ม เสียงกลองดังผิดจังหวะ คนแก่ล้มลงต่อหน้าเขาโดยไม่มีใครแตะต้อง ภาพพิธีที่สอง งานเลี้ยงเช้ามืดในบ้านเก่า คนที่เชิญเขาอยู่ดีๆ ก็หายไปจากโต๊ะ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเสียง ไม่มีเงา และภาพพิธีที่สาม ภาพที่เขามองไม่ชัดมาตลอดชีวิต เหมือนจิตใจจงใจปิดทับไว้ ภาพนั้นเริ่มเปิดออก ทีละส่วน ทีละชั้น เสียงใต้พื้นดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นจนรู้สึกถึงแรงสั่นที่ส่งขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ทำให้ฟันกระทบกันจนเจ็บ ร่างสีซีดกระซิบช้าๆ เสียงเหมือนลมหนาวไหลผ่านซอกหิน พิธีที่สามไม่ใช่งานของคนเป็น มือของมันกดแรงขึ้น หัวใจของมนตรีเต้นกระแทกกับฝ่ามือนั้น เหมือนกำลังถูกบีบให้เต้นตามจังหวะของสิ่งอื่น พื้นใต้เท้าเริ่มแยกออก เส้นรอยแตกเล็กๆผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว แตกเป็นทางยาว บางส่วนเผยให้เห็นความมืดลึกจนมองไม่เห็นก้น แต่ในความมืดนั้นมีแสงสีแดงวาบขึ้น เป็นแสงที่ไม่ควรปรากฏบนพื้นของวัด เสียงครืนลึกๆดังจากใต้พื้น เสียงเหมือนหินใหญ่แตกออก เสียงเหมือนกระดูกจำนวนมากเสียดสีกัน มนตรีพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขาแข็งราวกับถูกตรึง เขารู้สึกถึงแรงดูดจากช่องรอยแตก แรงที่กำลังดึงฝ่าเท้าเขาลงไป แรงที่หนักขึ้นทุกวินาที ร่างสีซีดโน้มลงใกล้จนใบหน้าของมันชิดแก้มของเขา ลมหายใจมันเย็นจนเหมือนเป่าเอาไอหนาวเข้าไปในกระดูก มันเอ่ยเสียงช้า แผ่ว แต่ชัดเจนจนก้องในกะโหลกหัวเขา ข้างล่างกำลังรอเต้าอยู่ พื้นใต้เท้าของเขาสั่นแรงขึ้น แผ่นไม้แตกออกจนเห็นโพรงลึกเบื้องล่าง โพรงที่กว้างขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนปากของบางสิ่งกำลังเปิดรับเขาเข้าไปทั้งร่าง มนตรีรู้สึกว่าร่างกำลังถูกดึงลงไป แรงดูดจากโพรงมืดเบื้องล่างเริ่มรุนแรงขึ้น จนปลายเท้าแทบหลุดจากพื้นไม้ที่แตกกระจาย เสียงครืนจากใต้พื้นดังถี่ เหมือนหัวใจของบางสิ่งกำลังเต้นรอ ความมืดข้างล่างขยายใหญ่ขึ้น จนดูเหมือนอ้าปากพร้อมกลืนเขาเข้าไปทั้งกาย ร่างสีซีดก้มลงมองเขา ดวงตาดำลึกไร้ก้นบึ้ง มันยกมือขึ้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบจ่ออยู่เหนือหัวใจของเขา เหมือนพร้อมจะมอบบางอย่างให้ หรือพรากบางอย่างไป ทันใดนั้น เสียงระฆังวัดดังขึ้น ก้องกังวาน ชัด ทรงพลัง ทะลุเข้ามาจากด้านนอกศาลา เสียงระฆังลูกแรกทำให้ร่างสีซีดชะงัก พื้นใต้เท้าหยุดสั่นเพียงวูบเดียว แต่ในวูบนั้น มนตรีได้อากาศหายใจกลับมา เสียงระฆังลูกที่สองดังตามมา หนักแน่น อบอุ่น เหมือนแสงสว่างแทรกเข้ามาไล่ความหนาว ร่างซีดถอยหลังหนึ่งก้าว รอยยิ้มบิดเบี้ยวบนหน้ามันค่อยๆเลือนหาย ผิวซีดเหมือนถูกลอกออกโดยแสงที่เขามองไม่เห็น เสียงระฆังลูกที่สามดังที่สุด สว่างที่สุด กังวานจนลมหายใจของมนตรีกลับมาเป็นปกติ โพรงมืดใต้พื้นเริ่มหุบลง ช้า แต่มั่นคง เส้นแตกบนพื้นไม้ค่อยๆปิด ราวกับไม่เคยมีรอยแยกมาก่อน ร่างซีดส่งเสียงแหลมแตกพร่า ราวกับสิ่งที่ไม่เคยถูกแสงต้องการนี้ มันหันหลัง ถอยห่าง จางลงเหมือนหมอกในยามเช้า ก่อนจะหายไป มันเหลือเพียงเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนคำเตือนสุดท้ายที่ติดอยู่ในอากาศ อย่าให้เสียงนี้เงียบลงอีกเป็นอันขาด แล้วศาลาก็กลับสู่ความเงียบ ลมอุ่นพัดเข้ามา กลิ่นกำยานอ่อนๆลอยแตะปลายจมูก ไม่ใช่กลิ่นคาว ไม่ใช่กลิ่นขม แต่เป็นกลิ่นที่ปลดปล่อย มนตรีทรุดตัวลงนั่ง มือสั่น หัวใจยังเต้นแรง แต่เขารู้ว่าตนรอดมาได้ เขาหันไปมองลานวัดที่เริ่มมีแสงเช้าส่องลงมา มองดูผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ระฆัง เหมือนรู้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ มนตรีลุกขึ้นช้าๆ ก้าวออกจากศาลา ทิ้งเบื้องหลังพิธีที่ไม่ควรไป และคำเตือนที่เขาจะไม่มีวันลืม เมื่ออายุเพิ่มขึ้น บางงานพิธีไม่ควรเหยียบย่าง บางอาหารไม่ควรแตะต้อง และบางเสียงไม่ควรให้ดับลงอีกเลย